วัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยท็อปสุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Pulsar นะคะ หนึ่งจุดแปด V เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายไว้ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม สตาร์ท ค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ จอ Navigator ด้วยนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มี Navigator ด้วยนะคะ แต่ต้องใส่ซิมการ์ดนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีมูนรูฟด้วยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สภาพดีนะคะ เป็นรถน่าใช้มากๆเลย มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ขับดีค่ะ บอดี้สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ด้านหลังกว้างมากเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อนะคะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยแนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ Nissan Pulsar นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด V ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ